ครับมื้อนี้ก็สิเป็น ไกด์พานำเที่ยวนะครับเนาะมื้อนี้พอดี ผม สิไปรับลูกค้าข้างในพอดี เมื่อเช้าเอาลูกค้ามาถิ่มไป สวนนงนุช นี่ใกล้สิได้เวลาไปรับเพิ่นแล้ว พอดีทาง เข้ามานี่พอดีก็ ไลฟ์สด เพื่อ พี่ๆน้องๆ ชาวเลี้ยวอยากมาเที่ยวนะครับแล่นเส้นสุขุมวิท พัทยาสัตหีบนะครับ สวนนงนุชสิอยู่ ฝั่งซ้ายมือ เดี๋ยวผมสินำทางตั้งแต่ ทางเข้าสวนนงนุชเลยครับ ขี่ตรงสุขุมวิทมาเรื่อยๆ ตรงข้ามนี่ก็เป็นสวนน้ำยังใหญ่เลย เสาร์อาทิตย์คนหลายครับอยู่นี่เพราะว่านักท่องเที่ยวมาเที่ยว กันวันธรรมดาจันทร์อังคารนี่บ่ปานใดแต่ว่าก็มีหลายอยู่ นี่ครับเส้นทาง สัตหีบ ปึ๊บ เจอไฟแดงปั๊บ เอาเลี้ยวซ้ายเลยครับ เจอป้ายบางใหญ่เลยสวนนงนุช นี่ ป้ายใหญ่ๆเลยครับสวนนงนุช นี่ ป้ายบางใหญ่เลย ทางเขาสวยงามครับ ร่มรื่น สวยงามครับทางเข้าไป ยังไงครับ ย่างบ่หวาดบ่ไหวนะต้องนั่งรถ จะกระเทือนนิดนึงนะครับเนาะเพราะเป็นใส่มือถือถ่าย ทางเข้ามาก็สวยงามครับเนี่ย เขียวก็จีสองข้างทางเลยครับทาง เขียวก็จีสองข้างทางเลย ปกติทั่วจีน สิหลายครับมาลงนี่มื้อหนึ่ง20-30 คันนะ เพราะว่าข้างในเที่ยว น้ำแน่ มีอาหารพร้อมหยังพร้อม ครบทุกอย่างครับข้างใน ซื้อตั๋วเข้าไปแล้วก็มีอาหารข้างในให้พร้อม มีหลายระดับเดี๋ยวผมสิพาไปแนะนำหม่องซื้อตั๋ว สำหรับ ที่ทุกคนอยากมานะครับเนาะยินดีกันช่วงเทศกาลบางสำคัญมันก็ให้เข้าฟรี พาลูกพาเต้ามาเที่ยวได้ครับออกจากสวนนงนุชแล้วปุ๊บ ผู้ใดสิไปเที่ยวเขาชีจันทร์ก็อยู่ใกล้ๆครับ อยู่หลังสวนนงนุชเลย ก็ไปเที่ยวได้วางแผนทีเดียวคุ้มเลย เนี่ยสวยงามครับเนี่ย นี่ครับสองข้างทาง งามครับ นะ มีช้างบักใหญ่ ปั้นไว้นี่ครับนี่สวยงาม ตอนนี้ก็เป็นผลไม้ ครับ สองข้างทาง นี่พื้นที่สวนนงนุชบ่ได้ครับที่ขี่เข้ามานี่ เป็นพื้นที่ของสวนนงนุชบ่เลย เอาขี่ตรงมาเรื่อยๆครับเนี่ยตามทางที่ผม ขับพามาเมืองนี่ล่ะขี่ตรงเข้ามาเรื่อยๆเลย ตรงเข้ามาตรงเข้ามา ปึ๊บ สิฮอดทางโค้ง คันซ้ายมือคันเพื่อได้สิไปเขาชีจันทน์หม้องนี้ เฮาก็เลี้ยวซ้ายได้เลยแต่ว่าเฮาสิมาสวนนงนุชเฮาเข้าขวา ตรงเข้ามาครับตรงเข้ามา ขี่เลาะทางมาเรื่อยๆครับ ตรงมาเรื่อยๆสิมีร้านค้าร้านหยังข้างทางนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวมีเบิดล่ะ บ่ได้หิวข้าวหิวน้ำก็จอดกินได้ ตรงเรื่อยๆตรงเรื่อยๆครับ นี่ครับพอขี่มาถึงจุดนี้ปุ๊บครับมันจะเจอป้ายสวนนงนุชอยู่ต่อหน้าตรงนู้นแต่ว่าเฮาบ่ไปตรง เฮาตบไฟเลี้ยวซ้ายแล้วครับ ไฟเลี้ยวซ้ายเลย ปึ๊บ เสียนช้างเป็นกลุ่มๆมายืนนี่นะครับนี่มีโตนี่ยืนอยู่ข้างหน้าใหญ่ๆเนี่ย เลี้ยวเข้าไปเลย ตรงเข้าไปเลยครับ ตรงเข้ามาครับตรงเข้ามา ครับป้ายจอดรถครับเนี่ย พื้นที่ใหญ่อีหลีครับนี่ บ่แม่นธรรมดา กว้างขวาง ผมว่าจอดรถ ทั่วได้เป็น 200-300 คันพุ่นละ กว้างหลายเพราะข้างในเพิ่นสิเพาะพวก กล้วยหมอกกล้วยไม้ต้นไม้งามๆขายนำ เป็นหม่องนวดสมุนไพรนำมีเบิดคุอย่างอยู่นี่ เจ้าของเป็นคนไทยครับคนพื้นที่พัทยานี่เลยเจ้าของเพิ่นนะ มึงความยิ่งใหญ่อลังการครับ บ่แม่นธรรมดานะครับเด้อ อันดับหนึ่งของพัทยาครับเนี่ย ครับ นี่พอมาฮอดหม้องนี้ปุ๊บครับมีป้ายหม้องจอดรถเนี่ย ก็เอารถไปจอดได้เลยผู้ใดสิมาเที่ยว แต่ว่านี่ผมสิมารับลูกค้าผมก็ไปจอด หม้องช่องรับลูกค้าได้เลย อันนี้เป็นศูนย์ประชุมใหญ่ครับเนี่ยกว้างครับ นี่ครับคันพอมาจอดรถนี่ปุ๊บ จอดรถไว้ก็ย่างไปซื้อตั๋วได้เลย เดี๋ยวผมสินำพา ไปซื้อตั๋ว ตั้งแต่ทางเข้ายันซื้อตั๋วเลยครับ เพื่อเป็นประโยชน์ ให้ทุกคนนะครับเนาะเพื่ออยากมาเที่ยวเนี่ย ผมสิมาจอดรถนี่แหละท่า ลูกค้าผมเพราะว่าเพิ่นให้มารับเวลานี้ อันนี้จอดได้บ่โดนครับแต่ว่าก็จอดได้ สำหรับมารับลูกค้า เดี๋ยวผมดับรถกัน ดับรถกันครับ จอดรถไว้จักเบิก ไป นี่ครับ นี่หม่องจอดรถ กว้างขวางครับหม่องจอดรถจอดลาเพิ่น น่าจะนำไปครับ กว้าง นี่นักท่องเที่ยวมันสิมาจั่งซี้ครับ มาจั่งซี้ ไป มื้อนี้ เป็นวันธรรมดาครับ ลูกค้าสิบ่หลายปานใด นี่คันมาถึงจุดนี้ครับนี่ก็มา ซื้อตั๋ว พาลูกพาเต้ามึงครับนี่ หลายครับนี่ มันก็พื้นที่โดยรอบ อันนี้ทางเข้านะครับเด้อซื้อตั๋วแล้วย่างเข้า นี่ นี่ครับน้ำ มื้อนี้สิคนบ่หลายปานใดเพราะว่ามัน บ่ได้ตรงกับมื้อหยุด ทัวร์จีนก็บ่ได้มาหลายมื้อ นี่หม้องซื้อตั๋ว เนี่ยหม้องซื้อตั๋ว หม้องซื้อตั๋ว ตรงนี้คือราคาแพ็กเกจเด้อครับเด้อ ผู้ใดมาสิมาเนี่ย นี่ครับ มีราคาบอกว่าเท่าใดเท่าใด เนี่ย แพ็กเกจที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 ก็ไล่ไปเรื่อยๆครับตามนี้แล้วนี่ นี่ตามที่ผมโพสต์ให้เลยครับ พอมึงแพ็กเกจได้ปุ๊บมันสิเอาแพ็กเกจใดเนี่ยจังซี้